น้องอยู่กับช่องเงาะน้อยลำเพลิน OFFlClAL ครับ มาฮอดแล้วพี่น้อง มาฮอดแล้ว บ้านนะครับผม บ้านต้นนะครับผม อำเภอนะครับผม ธวัชบุรีนะครับผม นี่มาฮอดแล้วครับผม บ้านพ่อปัญญานะครับ ผู้มานะครับผม ขับรถนะครับ ให้พ่อกรรชัยนะครับ มาฮอดแล้วเด้อครับ มาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้อง เป็นอยู่ไสนี่ โอ้ มา
บรรยากาศแบบบ้านๆ ครับ
เอ้า
อ้าว พี่เงาะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้
บุกขึ้นมา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่มาเนี่ย
อย่าจ้องเด็กน้อยโดนเด้อ เพิ่นบ่ให้จ้องโดน ยูทูบเพิ่นบ่ให้จ้องเด็กน้อยโดน
แม่นแล้วครับ มา บ่ได้เฮ็ดหยังทางนี้
แล้วเราได้เรากิน
แม่เฮ็ดหยังครับทางนี้
ย่างเนื้อจ้า ลาบวัวพร้อม
ดี มาเด้อพี่น้องเด้อ มากิน
มาเด้อ กินข้าวแล้วจ้า
เอ้า จักสิย่างหรือจักสิเผา
ใส่แต่น้ำมันมาเนาะ
มันมีตั้งแต่มันแหม จักสิย่างหรือจักสิเผา เดี๋ยว มันต้องเคลียร์ถ่านออกก่อน แล้วเอาเตา เอาเตาใส่ติ เขาเจ้าเฮ็ด เตามันต่ำบัดนี้นี่
เฮ็ดขนมปังมันได้เหรอ เดี๋ยวเทศ
มันอยากกินอยู่แต่แบบเดี๋ยว
เราเฮ็ดอันนั้นตัวนี้เด้
ครับ
โอ้ ว้าว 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 ทอดไข่
เนี่ยมีเมนูหลายแนวครับ ลาบ
อ๋อ ไปซีดหากินทีเดียว
เออ
เอาล่ะ ไข่อยู่ไหนนี่แม่สิตีไข่
นั่นแหละ เตียง
เดี๋ยวมากินนำกันครับพี่น้อง พูด ควันมาสั่น
ควันมาสั่น มันยาก นี่ลาบ ใจเย็นดีๆ เปล่าบ่ได้ ใหม่ก่อน
มันนี่คือได้หยุดงานวะ
หยุด 2 วันค่ะ
แม่ให้หยุดได้แม่สิเกี่ยวข้าว
โอ้ คือบ่ใส่รถเกี่ยว
อันเกี่ยวข้าวกินมาลูก ข้าวเหนียว ตอนเจ๊กยังใส่รถ รถเบิ้ลมาฮอดอยู่ รถเบิ้ลมาฮอดอยู่เนี่ย
เออ พ่อปัญญาไปไสแล้ว
อาบน้ำ
แล้วน้ำซักผ้า
เลย
นี่ครับบรรยากาศนะครับผม บ่าช่วงบ่ายๆ
เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าว โอ้ ฮอดยามไฮ่ยามนา
พ่อเกี่ยวไปครับ
บ่เฮ็ดตัว
แม่แต่มันบ่ได้หาทุน
ซื้อกินเอา อยู่ผู้เฒ่าอยู่ผู้เดียวเนาะเกี่ยวเฮ็ดหยังสิเฮ็ดเฮ็ดหยังเปลือง
โอ้ย
ไม่ให้เราไปเบิ่งอยู่
แม่น่าไปเดินอยู่
ให้เราไปหาพุ่นสาวลาวพุ่นอยู่ข้างริมโขง
อยู่ใกล้กันเนาะ
ย่างลงไป
ว่าแล้วก็สุดฮอดเนาะ
ขนาดที่พอแต่นี่ก็พุ่นละก็หอนย่าง
บุญพุระจะไปพร้อมกัน23 24 25มีนา
เป็นตั้งแต่มีสองอ่ะมีสองว่าเขาจมบอกมีสาม
แม่น22ของฮอกกระตกถ้า20ไปหยิบ2ฮอต12เที่ยงๆบ่ายๆก็ได้
แม่น
22 23 24 25 26
แม่น
แม่สิเป็นแผนกผู้อ่อนผู้หุงข้าวเด้อเอาไปไฟนะลูก
กับข้าวแบบบุฟเฟ่ต์เด้บ่ได้กินคนเด้
ตักเอาเลยเหรอ
ถ้าอยากจะตักกินเองเด้
แม่นแต่ว่าข้าวหม้อข้าวหรอกหม้อกาบิกสามหม้อสี่หม้อ
แม่นแม่น
แม่สิเป็นผู้หุงข้าวให้
บุฟเฟ่ต์เลยกับข้าวไม่มีแบบว่าฮอเฮอเฮอโนโนโนฮอโนอะไร
แต่ว่าอัน
เพราะว่า
แม่ก็เขาว่าเป็นเจ้าหุงข้าวถนัดโพด
เพราะว่าบ่แจกซองเด้
แม่น
แจกซอง
ผู้ใดไปกับไปผู้ใดบ่ไปกับ
แม่น
ผู้ใดสะดวกก็ไปเนาะ
แม่นผู้สะดวกไปแจกซองกินแบบบุฟเฟ่ต์
ให้
น้ำแช่เป็นถังเป็นถังเป็นถังไว้
สบาย
เอาตั้งโต๊ะเลย
นั่นแล้วนั่นแล้วเนี่ยมันสบายพออีหลี
บ่แม่นว่า
คันเป็นไปได้คือเฮาใส่ถ้วยโฟมเลยยังไงค่ะถ้วยโฟมเฮาบ่ได้ล้างเลยแม่ลูก
แม่น
เราไปตั้งให้เรากินแล้วเราใส่ถุง
เออแม่น
สมัยใหม่
เลยสมัยใหม่พวกเมื่อวานแม่น่ะ
ได้สิเฮ็ดจัง
เออ
กับข้าวต้องมีของหวานมีต้มมีลาบมีก้อย
ว่าไหนโอเคอยู่
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจด้วยกินข้าวกันครับกินข้าวด้วยกันนะครับ
แม่ค้า
นี่ก็ทะเลาะกินข้าวนะพี่น้อง
รหัสไฟฟ้ายังออก
เอใหญ่สองโต AA 100830
แม่นี่จะทอดยังครับนี่
แม่จะทอดไข่
ซื้อหยัง
ธนพร
5G นี่บอก
แมน 5G 2G เป็น 2G กับ 5G
เอาหากิน
สองโต
เอใหญ่สองโต100830
นี่ครับบรรยากาศนะครับผม
หลังเอาไป
100830
00830บอก
ลงคลิปแล้วครับทางผมนี่ครับบรรยากาศนะครับผมอยู่ใจเหียนใจซาน
เออไปปิดประตูหน้าบ้าน
ปัญญาอาบน้ำนะครับ นี่เราอยู่บ้านต้นนะครับผมอำเภอธวัชบุรีนะครับพี่น้องครับ อยู่บ้านละพ่อปัญญานะครับบ้านพ่อปัญญานะครับโอ้สุดยอดเลยครับพี่น้องมีอีเมลเราเฮ็ดได้กินไว้หลายแนวครับลาบวัวลาบหยังนี่
เอาไปกับลูกเจ้าอยู่พอเขาเจ้าอยู่คนละลูกเจ้าอยู่กองเขาก็มีอยู่กองเขาเราแพ้แม่น่ะอยู่ซ่านเรานั่นก็มี
เกี่ยวหยามาน้ำเด้อ
อย่าบ่ได้เกี่ยวมีแต่เสียวขั้วไปลามเลย กู้เขาออกมื้ออื่นก็แล้วเอาไปล้าง
ผักนี่ครับ มีหลายแนวครับ
ทอดไข่ เจียวไข่รากบัว แม่อ้อม ปัญญาแดง พัดลมเฮียมาตัวนึง
พัดลม
นั่นเดี๋ยวต้อง พอห้องสิเอาบ่ลูก
โอ้ย
หน่อยแม่
หนาวไป
บ่ มันฮ้อนเลย แต่ยามมื้อคืนเย็นเย็น
มันก็เดิกมาแม่หมอกลงมันสิหนาว
แม่นครับ
ห่มหยังห่มหยังนี่แม่ ของห่มแม่ตั้มแม่ ห่มเดียว
เพราะซั่นก็เอาคนหน่อยไป
โอ้ย มีอยู่
มันหนาวก็เอา
มันก็เป็นตาย้านย่างยากเลย
มันเป็นตาย่างยาก ตัวเบิ่งแน่ เบิ่งไฟแน่ มึงสิลุกวืบวืบวืบ
มันยังคือบ่ซื้อเนื้อ มันคืออัน
มันคือซื้อแต่มันซั่นดิ
เออ แล้วข้อยลงไปข้อยซื้อแต่เนื้อ ข้อยอยากกินปิ้งซี้นแหม
เป็นเนื้อติดมัน
อย่างเนี้ยติดมัน
เออ
มีแต่มันออกเลย
มีแต่มันออกเลย มันต้องปล่อยมันออกก่อน
บ้านนี้เมื่อบาทเลย
พอเขาบอกเพ่นก็ซื้อแต่เนื้อมัน ซื้อแต่มันมา
คือบ่ มันก็มีแต่มันแท้ คือบ่ซื้อซี้นมันแหม บ่แม่น ปิ้งซี้นแหม บ่เข้าใจ
เนื้อมันเนื้อล้วนๆ แหม
เนื้อล้วนๆ เออ ปิ้ง เออ ปิ้งหลอดจังซี่แหม
นั่นล่ะ
นี่ครับ
โอ้ มันมักเอง เออ เข้าใจแล้วจ้ะ
เนี่ยติดมัน เนี่ยติดมัน
เข้าใจละ
ลูกชาย เฮ้ย ลูกชายก็มาตำแจ่วอีก แซ่บกว่านี้ดิ
โอ้ย เขาบ่ตื่นหรอก
ขอบคุณนะครับพี่น้องครับ บ๊ายบายครับ